จะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นช่วงหน้าเราจะมีรายงานสดมาจากงานศพของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ด้วยนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างรวมไปถึงเหตุการณ์สะเทือนใจนะครับนาทีที่ลูกสาวของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นั่นก็คือคุณเพลงเป็นลูกสาวสุดที่รักมากๆนะครับเดินเข้าไปเคาะโลงศพของผู้เป็นพ่อนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามต่อในเบรกหน้าสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
ไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีแบบฝากดดื่มง่ายพกพาสะดวกมี3รสให้เลือกรสขิงรสส้มและรสสับปะรดสั่งซื้อได้ทาง 081-935-9681 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee ร้านขายยาหมีบินจังหวัดนครราชสีมาร้าน Healthy Valley ร้าน TPI รักสุขภาพและปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขา
กุ้งคู่ช่วยอะไรคุณได้บ้าง กุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการคัน เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อย อาการคัน นึกถึงน้ำมันตรากุ้งคู่
เย็นกายเย็นใจสบายจังจะนอนหรือนั่งก็เย็นทั่วทุกที่นอนนั่งก็เย็นทั่วทุกที่
พัดลมมิซูชิต้าคุ้มค่าทั่วไทยก็เพราะเราอยากให้ลมมันเย็นทั่วถึง
ก็อยากเป็นเศรษฐีฉันก็เปลี่ยนทุกวิธี จนมาเจอปุ๋ยทิพย์ใช้ปุ๋ยทิพย์ปุ๋ยทิพย์ปุ๋ยทิพย์บอกเลยว่าของ
ผลผลิตดีชีวิตดีแค่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยทิพย์
รู้ปะ ภายใต้ฝาชีเนี่ยมีความลับซ่อนอยู่